วันนี้ตำน้ำพริกไอ้นี่นะคะ น้ำพริกกากหมู เอาหมูสามชั้นมา เดี๋ยวจะเอาไปเจียวนะคะ นี่ต้มแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจียวให้มันกรอบๆแล้วไปผัดน้ำพริก แล้วจะมีน้ำพริก มะม่วงค่ะ เดี๋ยวจะตำน้ำพริกมะม่วงให้ลูกกิน น้ำพริกมะม่วงใส่กะปิ มะม่วงมันสุกไปลูกนะคะ มันมี2ลูก ลูกเดียวคงพอค่ะ ตำไม่เยอะ ค่ะ ตำไม่เยอะ แล้วเดี๋ยวก็มี แกงจืดนะคะ ทำแกงจืดค่ะ วันนี้แกงจืดวุ้นเส้น นี่ แกงจืดวุ้นเส้นนะคะ ทัพพียายก็มีเยอะเหลือเกิน แกงจืดวุ้นเส้นนะคะ ยายยังไม่ได้ปรุงอะไรเลย หมูจะใส่เยอะไหมเนี่ย ลูกจะกินหมูเยอะไหม ไม่เป็นไรใส่หมดนั่นแหละหมู เดี๋ยวก่อน มาอยู่กับลูกจริงๆค่ะ <laughs> ความสุขคนเป็นแม่ค่ะ นานๆได้กลับมาครั้งหนึ่งเมืองไทย เที่ยวนี้ โอ้โห ตั้ง 4-5 ปีกว่าจะได้กลับมา ใส่หมูหมดเลยดีกว่านะคะ ลูกมันจะชอบหรือเปล่าใส่หมูหมด แกงจืดเต้าหู้นะคะ แกงจืดเต้าหู้ไข่ แล้วก็ใส่ต้นหอม ใส่วุ้นเส้นนะคะ ลูกจะชอบหรือเปล่า เขาบอกแม่ทำอะไรกินหมด เขาว่างี้ ใส่หมูเยอะไปมันก็ไม่น่ากินเนาะ ก่อนที่ยายจะใส่อะไรยายต้องนั่นก่อน ต้องชิมก่อน ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ซอส หนึ่ง ซีอิ๊วขาวค่ะ ปรุงให้รสเข้มข้นนะคะ ปรุงให้เข้มข้น ชูรสไม่ใส่แล้วค่ะ ใส่รสดีเอา ใส่รสดี1ช้อน เพราะเรารสชูรสมันก็มีอยู่ในรสดีนะคะ เดี๋ยวนะคะ หมูไม่แค่นี้เดี๋ยวก็สับใหม่ก็ได้ใส่หมดนี่แหละ เผื่อเด็กๆมากินกันอีก เดี๋ยวลูกๆหลานๆของน้องปอไม่รู้จะขึ้นมาหรือเปล่า เขาชอบตักออกไป ตักข้าว วุ้นเส้น วุ้นเส้นเนี่ยใส่ไม่เยอะหรอกนะคะ เมื่อวานเราทำไอ้นั่นไป วุ้นเส้นอย่างกับหนังสติ๊ก ใช่วุ้นเส้นหรือเปล่านะ เหนียวอย่างกับหนังสติ๊กซื้อแบบที่เขาแช่แล้วมา เอามาทำไอ้นั่นด้วยทำปอเปี๊ยะ